สวัสดีครับผมนายเกรียงไกร โกพันธ์
และดิฉันนางสาวกติกาโนคำนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะมาสาธิตวิธีการทำ CPR ขั้นพื้นฐานกันนะคะ
CPR นะครับคือกระบวนการการปฐมพยาบาลที่ใช้เมื่อหัวใจหยุดเต้น หรือผู้ป่วยหยุดหายใจ เพื่อช่วยให้การไหลเวียนของเลือดและออกซิเจนนะครับกลับมา โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉินเนี่ย เช่น ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน การจมน้ำ หรือภาวะขาดออกซิเจน ขั้นตอนการทำ CPR นะครับ โดยเราจะทำการเขย่าตัวผู้ป่วยนะครับ ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยตอบสนองหรือไม่ หากผู้ป่วยไม่ตอบสนอง แสดงว่าผู้ป่วยหมดสติครับ ให้เราเช็คนะครับว่าผู้ป่วยหยุดหายใจหรือไม่ ให้ดูหน้าอกว่ากระเพื่อมไหม หรือเงียบเฉย หายใจช้าหรือผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าครับ ขั้นตอนการทำ CPR นะครับ โดยจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย วางส้นมือข้างหนึ่งไว้ตรงกึ่งกลางกระดูกหน้าอก และวางมืออีกข้างหนึ่งทับ เริ่มการกดหน้าอกด้วยความลึกอย่างน้อย 5 เซนติเมตร ในอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที โดยระหว่างนี้ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ และโทรขอความช่วยเหลือที่สายด่วน 1669 ครับ